ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับวันนี้นะครับผมมีรถสีสวยเข้ามาให้ชมอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้า Corolla Altis นะครับตัวนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ปีหายากแล้วกันครับปี 2007 โฉมนี้นะส่วนมากไม่ค่อยมีนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับผมเราไปดูรายละเอียดรถกันอีกทีนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปโอเคครับผมนี่นะครับเรามาดูนะครับ สภาพกันก่อนนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะ สวยกิ๊บเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับไฟหน้านี่ใสมากๆนะครับผมกิ๊บเลยนะครับ โดยรวมรอบคันนะผมบอกเลยว่าสีเนี่ย สวยมากๆนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเดิมจากโรงงานนะครับ เงาเต็มร้อยนะครับสภาพนี่ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับใครที่หาอยู่โดยรวมรอบคันนะผมฝากไว้เลยนะครับ ปี 2007 แท้นะครับไม่เคยแก๊สนะครับ เป็นออโต้นะครับตัวนี้ สีสวยภายในใหม่นะครับรอบคันกิ๊บๆเลยนะครับ ตัวนี้อาจจะมีแสงแดดสะท้อนนิดหน่อยนะครับแต่ ให้ลงให้ดูกัน เรียวๆเลยนะครับผม มาเข้ารถเพิ่งเข้ามานะ ตัวนี้ผมเอามาให้ชมกันก่อนเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะสีบอลนะครับที่กดติดตามผมไว้นะครับที่หาสีบอลคันนี้ผมบอกเลยนะครับรีบเลยนะครับจับจองได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนโอเคครับ
นี่นะครับเราไปชมภายในกันก่อนนะครับ เนี่ยครับภายในสวยๆเลยนะครับสภาพนี้บอกเลยว่ากริบมากๆนะครับ แผงประตูด้านข้างสวยมากๆนะครับตัวนี้นะ กระจกไฟฟ้าครบหมดนะครับ ภายในนะครับเบาะนุ่มๆเลยนะครับฟูๆเลยนะครับเบาะนี่นะครับสีนะครับตัวจริงนะครับสีเทาสวยมากๆนะครับไม่มีซีดเลยนะครับผมตัวนี้นะ ฟูๆเลยนะครับผ้าเพื่อสวยกริบเลยนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับตัวนี้นะ เบาะนะครับทั้งคนนั่งคนขับนะครับสวยหมดทั้งคู่เลยนะครับผมนะครับแผงประตูสวยมากๆนะครับคอนโซลนะครับสวยมากๆ เกียร์ออโต้นะครับตรงรุ่นนะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับช่องแอร์สวยกริบเลยนะครับตัวนี้วิ่งน้อยนะครับแค่ 220,000 เองนะครับผม พวงมาลัยใหม่มากๆนะครับคอนโซลสวยเลยนะครับไม่มีแตกหักนะครับตัวนี้นะครับ สภาพสวยเลยครับตัวนี้นะไม่มีเจาะไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับช่วงลงช่วงล่างนะครับสวยเลยนะครับมีล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะครับครบเกียร์ออโต้ตรงรุ่นเลยนะครับผมตัวนี้นะครับคอนโซลฝั่งประตูแผงคนนั่งข้างนะครับสวยมากๆนะครับไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับ ใหม่มากๆนะครับเนี่ยครับอยากให้ทุกท่านได้ดูกันก่อนนะครับสะอาดมากๆนะครับเจ้าของเดิม ดูแลดีมากๆเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสภาพนี้บอกเลยหาได้ไม่ง่ายแน่นอนครับ เนี่ยครับให้ชมมันก่อนครับ เบาะทุกตัวแน่นหมดนะครับสวยจริงๆครับผม โอเคครับ นะครับด้านหลังนะครับแผงนะครับสวยมากๆนะครับแผงประตูไม่มีฉีกขาดนะครับด้านท้ายนะครับเบาะข้างหลังนี่สวยมากๆนะครับผม บอกเลยนะครับว่าสวยใหม่เลยนะครับฟูๆเลยนะครับเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับผ้าสวยมากๆนะครับไม่มีคราบสกปรกอะไรเลยนะครับใหม่จริงๆครับคันตัวนี้นะเนี่ยครับเบาะเดิมๆเลยนะครับขนฟูๆเลยนะครับสะอาดมากๆนะครับ ตัวนี้ครับเบาะเดิมนะครับแน่นฟูทุกจุดเลยนะครับ สะอาดจริงๆไม่มีฉีกขาดแน่นอนครับ ใครที่ชอบเบาะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับสะอาดๆนะครับผมคันนี้นะครับไม่ควรพลาดแน่นอนครับ เนี่ยครับเบาะผ้าสวยๆเลยนะครับการขึ้นการนั่งนะครับแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับถือว่าใช้งานน้อยมากๆครับ เนี่ยครับแผงข้างแผงอะไรนะครับอยู่ครบหมดนะครับ ด้านหน้านะครับสวยเลยนะครับเนี่ยครับ ด้านบนแผงหลังคานะครับสวยเลยนะครับตัวนี้นะสะอาดจริงๆครับ สมบูรณ์มากๆนะครับสวยเลยนะครับใครที่หาอยู่นะครับผมบอกเลยนะครับไม่ควรพลาดนะครับรถคันนี้นะใช้งานดีแน่นอนครับยังไงเราไปดูห้องเครื่องกันต่อ นี่นะครับห้องเครื่องสวยมากๆนะครับเนี่ยครับไฟสวยๆใสๆเลยนะครับห้องเครื่องสะอาดมากๆครับหน้าหล่อมากๆเลยตัวนี้นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวให้ชมมันก่อนนะครับ ห้องเครื่องสะอาดเลยนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรนะครับเดิมๆเลยนะครับเบ้าโช้คอะไรเดิมหมดนะครับตัวนี้ครับนี่ครับสวยมากๆนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีเลยนะครับน้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีอะไรให้กวนใจแน่นอนครับสวยๆสะอาดเลยนะครับเครื่องนี่นิ่งมากนะครับสตาร์ทไม่มีกระตุกนะครับไม่มีรอรอบไม่มีอะไรนะครับเครื่องไม่มีสวิงนะครับผมตัวนี้นะเครื่องเดินเรียบมากนะครับสมบูรณ์มากๆครับสวยเลยนะครับผม ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เนี่ยครับสวยๆเดิมๆนะครับรถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับฝากไว้เลยนะครับว่าไม่เคยเจาะแก๊สนะน้ำมันล้วนนะครับ สะอาดมากๆครับเดิมทุกอย่างนะครับตัวนี้ นะครับ มาชมด้านท้ายกันก่อนนะครับเนี่ยครับท้ายสวยๆเลยนะครับ ฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับสะอาดมากๆครับ ท้ายกว้างมากๆนะครับเดิมๆเลยนะครับนี่ครับพรมกุอยู่ท้ายรถยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ ท้ายตัวนี้นะครับใส่ของได้เยอะมากๆนะครับกว้างๆเลยนะครับผม เนี่ยครับให้ชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถเคยติดแก๊สไม่ติดแก๊สนะตัวนี้ครับนี่ครับเปิดให้ดูเลยนะครับว่ารถไม่เคยเจาะแก๊สแน่นอนครับไม่เคยติดแน่นอนครับเดิมๆเลยท้ายเดิมๆเลยครับตัวนี้ยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับทั้งแม่แรงทั้งประแจขันนะครับเดิมอยู่ครบหมดเลยเนี่ยครับรอยอาร์คโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เนี่ยครับ ไม่แก๊สนะครับย้ำนะครับว่าไม่แก๊สนะผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะสมบูรณ์แน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸.
โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูนะครับ ว่ารถสภาพจะเป็นยังไงการขับขี่จะเป็นยังไงนะครับโอเคครับผม โอเคครับก็เรามานะครับภายในกันเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าคอนโซลสีดำนะครับ สวยมากๆนะครับ แทบจะไม่มีรอยแตกรอยอะไรเลยนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับคอนโซลสวยหมดนะครับ เป็นเกียร์ออโต้แท้นะครับจากโรงงานนะครับ รถคันนี้วิ่งน้อยแค่ 200,000 กว่าโลเองนะครับผมตัวนี้นะ เดี๋ยวผมให้ชมนะครับ ด้านกระจกก่อนนะ เนี่ยครับ กระจกขึ้นนุ่มเลยนะครับ ผมหน้าหลังนะขึ้นนุ่ม smooth แน่นอนครับ ตัวนี้นะครับด้านขวาเลยนะครับ ผมเนี่ย ตัวนี้นะครับสวยๆเลยตัวนี้นะ เจ้าของเดิมเพิ่งติดฟิล์มมาให้ใหม่เป็นฟิล์มลามิน่าอย่างดีเลยนะครับ ฟิล์ม กรองแสงสวยเลยนะครับ ผมตัวนี้นะเนี่ยครับ กระจกข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะ สมบูรณ์หมดเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เนี่ยครับสวยมากๆนะครับระบบครบสมบูรณ์หมดนะครับ ตัวนี้นะเกียร์ออโต้เดี๋ยวผมเช็คเกียร์ให้ดูนะครับเนี่ยครับเกียร์ถอยหลังนะใส่เกียร์ R นะครับเดินถอยหลังได้ปกติเลย ไม่ต้องรอร้อนไม่ต้องรอรอบนะครับ เดินหน้าใส่เกียร์ได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้นะไม่มีการรอนะครับ รอบเครื่องสตาร์ทอยู่นะครับ นิ่งนะครับ ไม่มีการสวิงไม่มีการสั่นอะไรทั้งสิ้นนะครับ เปิดแอร์แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับเนี่ยแอร์หนาวเลยนะครับ ผมบอกเลยแอร์หนาวเลยนะครับ เปิดแอร์เครื่องไม่มีกระตุกไม่มีสั่นนะ smooth นุ่มแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูนะครับ ว่าช่วงล่างเป็นไงโอเคครับเนี่ยครับ ออกตัวนะครับ รถเคลื่อนตัวได้ดีมากนะครับ ไม่มีรอรอบไม่มีอะไรนะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ ช่วงลงช่วงล่างนิ่งนะครับ เกาะถนนดีเลยนะครับ ผมบอกให้นะครับ ว่าคันนี้ขับดีมากๆนะครับ smooth มากนะครับ เนี่ยครับ การขับขี่นุ่มนวลเลยนะครับ อัตราเร่งดีมากๆนะครับ การเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคันนี้ก็ไม่ดังนะ ไม่มีดังไม่มีอะไรเลยครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ ใครที่หารถใช้งานอยู่ผมบอกเลยว่าคันนี้นะ ใครที่ได้ไปอ่ะคุ้มแน่นอนครับเพราะซื้อไปอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ รถคันนี้ถือว่าสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับ โอเคครับยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปชมกันท้ายคลิปอีกทีนะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับ โอเคครับผม โอเคครับก็นะครับมาดูกันนะอีกทีนะครับ ว่าคันนี้นะครับเป็นเจ้า Corolla Altis 1.6 นะครับผมปี 2007 แท้นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ วิ่งน้อยแค่ไมล์แค่ 201,000 เองนะครับคันนี้นะ สีนะครับผมบอกให้เลยว่าสีคันนี้เงาฉ่ำทั้งคันผมให้สีเต็มร้อยนะตัวนี้แทบไม่มีริ้วรอยริ้วข่วนเลยนะครับผมบอกเลยว่ารอบคันสวยมากๆนะครับภายในเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยกิ๊บเลยทั้งภายนอกภายในนะครับช่วงลงช่วงล่างดีนะครับตกลงตกหลุมไม่มีดังนะครับนุ่มเงียบเลยนะครับเกียร์ดีนะครับช่วงล่างดีไม่เคยแก๊สภาษีปี67เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครที่หาอยู่นะครับรีบมาจับจองได้เลยคันนี้นะผมบอกเปิดราคาไว้นะครับแค่ 150,000 บาทเท่านั้นนะครับเรามีบริการนะครับส่งนะครับทั่วประเทศนะครับใครที่หาอยู่นะครับรีบจับจองมาได้เลยนะครับผมมีบริการนะครับส่งฟรีให้ด้วยนะครับตัวนี้นะใครที่คิดว่าคันนี้ถูกใจนะครับรีบโทรมาเลยนะครับ 0800733492 เบอร์ผมอยู่ด้านบนนะครับโทรมาได้เลยนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเพราะว่าสีบรอนซ์เนี่ยเป็นสีที่หายากนะยิ่งเป็นสีเดิมๆรถบ้านเงี้ยนะผมบอกเลยนะไม่ค่อยมีนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้นะ สวยมากๆนะครับ Corolla Altis 1.6 นะครับปี 2007 แท้ไม่เคยแก๊สออโต้นะครับฝากไว้ด้วยครับโอเคครับอย่าลืมนะครับ 150,000 บาทเท่านั้นคันนี้นะราคาพิเศษแน่นอนโอเคครับฝากด้วยครับขอบคุณครับผม
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 있어.